ขอโทษที่ให้รอกัน ไม่รู้ว่าจะมีคนรอหรือเปล่า แต่ว่าก็คิดว่ามีคนรอ ใช่ วันนี้เราจะมาแนะนำ deck ที่ใช้เล่นในโหมดที่เพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆกับโหมดบอสแมงมุมกำจัดบอส ซึ่งเกมนี้มีบอส world แล้ว นี่เรียกได้ว่าเป็นบอสระดับโลกได้เลย เพราะว่าเลือดเป็นแบบล้าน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 อะไรแบบนั้นเลย ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง และนี่คือหน้าตาที่ใช้ในการตีบอส ซึ่งคะแนนที่ตีได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 200,000 ถึง 250,000 ด้วยเวลเท่านี้ หรือถ้าสามารถควบคุมผู้เสพความตายก็อาจจะได้เยอะกว่านี้ หรือถ้าเวลสูงกว่านี้ยังไงก็ได้เยอะกว่านี้อยู่แล้ว โดยวิธีการเล่นนั่นก็คือการอัญเชิญฝูงแมงมุม บวกกับพิกซี่ และก็ buff ด้วยน้ำยาพองตัวทำให้เกรดของเบลลาทิกขึ้นไวที่สุด เราสามารถใช้ได้ทุกใบเลย แต่เริ่มมาตอนแรกเราต้องใช้ฝูงแมงมุมอย่างน้อย1ใบกับพิกซี่อีก1ใบ ถ้าไม่มีก็ใช้ใบอื่นได้ แต่ฝูงแมงมุมต้องใช้ และในมือจะต้องเก็บน้ำยาพองตัวเอาไว้ ก่อนที่บอสจะมา พอบอสมาปุ๊บ เราจะไปอยู่ในจุดที่เราจะเล่น ใช้น้ำยาพองตัวให้กับพวกแมงมุมเร่งเกรดเบลาทิก แล้วทีนี้แหละ เราก็จะเล่นกับบอสแมงมุมโดยการล่อไปที่มุมสามเหลี่ยม และเราก็จะเล่นแบบเป็นสามเหลี่ยม เพราะแต่ละรอบบอสมันจะพุ่งทั้งหมด 5 ครั้ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลี้ยงบอสยังไงก็ได้ให้บอสชิ่งอยู่บริเวณเดิมทั้งหมด 5 รอบ หรือว่าชิ่ง 4 รอบก็ได้ และรอบที่ 4 เราค่อยลากให้มาตรงกลางก็ได้เหมือนกัน วิธีการเล่นจะเป็นยังไง ไปดู นี่คือการบอกคร่าวๆ และก็อีกอย่างหนึ่งให้จัดเด็กข้างนอก อย่าจัดข้างในบอสนี้ เพราะว่าถ้าจัดข้างในบอสเนี้ย มันใส่ผู้ช่วยไม่ได้ และพอผู้ช่วยมันอีกฝ่ายเขาสุ่มมาให้มันอาจจะสุ่มได้ผู้ช่วยที่มีเลเวลเยอะ ทำให้ความสามารถของเบลทิกมันลดลง เหมือนของเราถ้าเราจัดข้างบนใช่ปะ แล้วเราให้ข้างล่างมาจัดให้พอตอนที่ผู้เสพความตายมันออกมาจะอยู่ที่เลเวล 12 แต่ถ้าเราไปจัดเองข้างนอก และเราใส่ข้างล่างแบบเอาให้เวลเยอะที่สุด ย้ำเวลเยอะที่สุด เราก็จะได้ผู้เสพความตายอยู่ที่ 13 มันสามารถ control ผู้เสพความตายได้ อย่าจัดข้างในบอสเด็ดขาด เอาละ โดย ผู้ช่วยที่เราจะเอามาใช้ไม่ใช่สมุนไพรอวยพร เราจะใช้เป็นคาซันดรา คาซันดราน้องดีมากน้องยิงแบบ ยิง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 แบบรัวๆ ก่อนหน้านี้เราจะใช้เป็นเควินในการ เอามาฮิวเลือดตัวเองในการถ่วงบอสแต่คาซันดรา work กว่าเราไม่ได้ตายขนาดนั้นต่อให้รับ damage ทางเดินก็ ยังเหลือรอด วันนี้เราจะมาเล่นทั้งหมด 3 รอบด้วยกัน ให้ดูว่าค่าเฉลี่ยของ deck ชุดนี้จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ แต่ไปลองเองแล้ว ได้รอบหนึ่งไม่ต่ำกว่า 200,000 แน่นอน นี่สำหรับผู้เสพความตายเลเวล 12 กับ G แค่ 11 G เท่าไหร่ 11 12 13 G แค่ 13 โอเค ไป let's go หลับเพลินไง
Fire!
เอ้ย ตอนนี้แบบมือมีทั้งสองใบ เนี่ย เราต้องเก็บน้ำยาพองตัวไว้
Monster Boy!
ก็ทีนี้ก็รอเล่นเลย มา standby มา standby โอเค เราจะมาอยู่ข้างหลังตรงนี้ แล้วก็ buff ให้ได้เยอะที่สุด ดูเกจของเบลาทิก ขึ้นเร็วมาก และเราจะใช้ G ก็ต่อเมื่อ เกจเบลาทิกเสร็จแล้ว เนี่ย เราใช้ปุ๊บเราค่อยใช้เกจ ถ้าในกรณีที่ เนี่ยอีกฝ่ายมาอยู่ฝั่งเนี้ย เราสามารถ เบี่ยงไปเล่นอีกด้านหนึ่งได้เช่นกัน
Party kicks in.
เราสามารถเล่นได้ทั้งสองฝั่งนี่ทีนี้มาดูวิธีการเล่นกัน เราจะเฉียงมาที่มุมล่าง และทีนี้เราก็จะสวนขึ้นไปโดยแบบเนี่ยให้เราเกาะอยู่ที่มุมขอบของ อันเนี้ยได้เลยไม่ต้องห่วงเมื่อกี้1 2 3นี่รอบที่4
Antipodean Opalite!
ทีนี้พอรอบที่5อีกฝั่งจะวิ่งมาตรงนี้ และอีกฝั่งมันก็จะหยุด มันจะหยุดประมาณตรงเนี้ย คอยดูนะ วิ่งวิ่งวิ่งปุ๊บหยุดเห็นปะ เป๊ะเป๊ะยิ่งกว่าเป๊ะ แล้วก็จี เมื่อเกรดเต็มให้ใช้จี แต่ถ้าเกรดยังไม่เต็มให้ใช้เป็นน้ำยาบัฟมาก่อน เพื่อเร่งเกรดของ ไอเนี้ยให้ได้เยอะที่สุด บัฟเห็นปะเกรดมันจะขึ้นแบบเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วก็เราต้องเตรียมเซตต่อไปเล่นด้วย นี่ พุ่งมา อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะ control ไอเนี้ยได้มากน้อยแค่ไหนแล้วล่ะ
Antipodean Opaleye.
อ่ะ เล่นไป เล่นไปจ้าเล่นไปจ้า โอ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  โอเค3 4แล้วต่อไปก็จะมาอยู่ตรงนี้ จี come on มาเลยจ้ะ ยา เรียบร้อย มันอยู่ที่จังหวะที่ว่าผู้เสพความตายจะออกมาตอนที่อีกฝั่งพุ่งบอสพุ่งมาหรือเปล่า เพราะถ้า เขา มันออกมาตอนที่เรากำลังเซตพื้นที่ให้บอสวิ่งมาแล้วผู้เสพความตายออกมาตอนนั้นนะมันมีโอกาสที่ผู้เสพความตายจะโดนเหยียบ เพราะฉะนั้นถ้าจังหวะดีๆอ่ะผู้เสพความตายมันจะออกมาในจังหวะที่ บอสพุ่งมาแล้ว เข้าใจปะตอนที่เราวิ่งไปตำแหน่งอื่นแล้วอะแล้วผู้เสพความตายมันก็จะออกมาในนอกระยะของบอสวิ่ง อันนั้นก็จะสามารถทำให้เราได้คะแนนได้มากขึ้น โอเครอบแรกเราได้ 230,000 มาดูกันสิว่ารอบต่อไปแล้วเมื่อกี้เรารู้สึกว่า มุมที่เป็นมุมนั้นน่ะ คาซันดราจะยิงไม่ถึง มันเป็นมุมที่ คาซันดรายิงไม่ถึงเราต้องดันคาซันดราแต่ว่าอาจจะไม่มีเวลาไปดัน
Fido.
จริงมันดันคาซันดราได้นะเนี่ย แบบดันไปเราอยากให้ไปเล่นมุมไหนก็ดันไปอะไรอย่างเงี้ย ดันได้ดันได้
Monster Boy.
แต่ดันยากนิดนึง ตีตาตีตารีบตีรีบตีรีบช่วยทำมาหากินเนาะ โอเค คือถามว่าทำไมเมื่อกี้เราถึงไปเล่นมุมนั้นเพราะว่าผู้เสพความตายเรามันออกมามุมนี้ ทำให้เราต้องไปเล่นอีกฝั่งหนึ่ง
Wellington.
เพราะไม่อย่างนั้นผู้เสพความตายเราจะโดนเหยียบ ก็ใช้จีไปเลยแล้วกัน <laughs> นี่เราจะได้เล่นอีกมุมละ จีปะ
Pong Pixie.
แมงมุมเราชุดที่2เราจะไม่ใช้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวบอสมันจะพุ่งเห็นปะ เดี๋ยวแมงมุมอ่ะมันจะโดนเหยียบ แล้วก็อย่างอย่าอยู่ใกล้บอสไม่อย่างนั้นบอสมันจะพุ่งไปที่อื่นมันจะไม่พุ่งมาหาเรา
Woofer.
พยายามอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทางที่บอสเดินเพื่อเป็นการ control นี่3 4 โอเคทีนี้ก็ให้มันสวนกลับมา โอเคและบอสก็จะมาหยุด เรียบร้อย ตีจ้ะ เล่นถ้าบอสหยุดให้บอสวิ่งทางไหน
Monster
สามารถให้บอสวิ่งทางนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยเล่นแบบเดิมก็ได้เหมือนกัน
Spider. Wellington.
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้ โอ้ยโอเคเราต้องอยู่ในระยะที่ไม่ให้บอส ไม่ใช่ผู้เสพความตายเราอะโดนเหยียบเพราะไม่งั้นระเบิด
Antipodean Ocelot.
มาทางนี้จ้า อย่ามาทางนี้จ้า มาทางนี้เลยจ้า เลี่ยงยังไงก็ได้ให้ผู้เสพความตายเราไม่โดนเหยียบมากที่สุด เลี้ยงได้เลี้ยงเลี้ยงได้เลี้ยง โอเค3มาทางนี้เลยจ้า มาทางนี้เลยจ้า ยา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 
Holly Casey.
เรียบร้อย เห็นปะครั้งนี้เราค่อนข้างจะ เล่นได้ดีตรงที่ว่าผู้เสพความตายเราไม่โดนเหยียบตั้งแต่ ลงมา ทำให้เราได้อยู่ที่ 250,000 เห็นไหม เล่นแบบ ง่ายๆนี่แค่ผู้เสพความตายเลเวล12 13เองนะ ถ้าผู้เสพความตายเลเวลสูงกว่านี้อัตราการจี่ต่อวิก็จะมากขึ้นหรือว่าถ้ามอนเราเวลเยอะกว่านี้ การกัดในแต่ละรอบของมอนการทำ damage ในแต่ละรอบของมอนก็จะได้ damage เยอะกว่านี้ทำให้ damage ของแต่ละคนที่ได้ก็จะไม่เท่ากันอยู่ที่เวลของคน อันนี้ถือว่าเป็นของเรา เป็นการมา แนะนำให้ดูว่า วิธีการเล่นกับบอสเนี่ยเขาเล่นกันยังไงวิธีการเลี้ยงบอสการแบบ ให้บอสชนมุมต่างๆมันชนยังไง มาอีกสักรอบถือว่าเป็นการดูว่าการ เฉลี่ยของเด็กเนี้ยอยู่ที่ เท่าไหร่ไป เดี๋ยวอาจจะมีกรณีที่เนี่ยอ่ะมันเหมือนในกรณีนี้
Holly Casey.
ไม่มี
Monster
ฝูงแมงมุมทำยังไงก็ได้ให้ฝูงแมงมุมขึ้นมาไวที่สุด
Hooper.
อ่ะทีนี้เราจะมาดูกันว่าถ้าฝูงแมงมุมไม่ได้ ขึ้นมารอบแรก มันจะได้เวลอยู่ที่เท่าไหร่
Spider.
นี่ ไปจ้ะ ไปจ้ะ มาอีกหนึ่งตัว โอ้มุมค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผู้เสียความตายอยู่ใต้ตีน ตีไป
พร้อมเก็บเสียง
วิ่งมา หนึ่ง อยู่ให้ห่างจากบอส เข้าไว้ เพราะไม่อย่างนั้นบอสมันจะพุ่งไปที่อื่นโอ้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 น่ากลัวจังเลย ฉันจะตายฉันจะตายหรือเปล่า คิดทิ้งกันไปก็ทิ้งกันหน้าตาเฉย อันนี้อาจจะต้องเสียเลือดเยอะหน่อยเพราะว่าต้องสวนกระแสคารา แต่ไม่เป็นไรเราไม่ตายอยู่แล้ว บอสวิ่งมาปุ๊บหยุด stop yeah so good ไอ้นี้เราอาจจะต้องไปเล่นอีกด้านหนึ่งเพราะว่าผู้เสียความตายเราอยู่ทางนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยอยู่ให้ห่างเอาไว้เพราะไม่อย่างนั้น บอสมันจะไม่พุ่ง
พร้อมเก็บเสียง
มาหาเรามันจะไปพุ่งหาอีกคนหนึ่งแทน จีปะ เออจริงอยากจีบอะไรก็จีเอาจริงเออมีจีก็จี โอเคพุ่งมาแล้ว อุ้ยแต่รอบนี้ เนี่ยเห็นปะ ถ้าผู้เสพความตายมันอยู่ในระยะทางที่ต้องวิ่งอ่ะมันจะเล่นยาก เนี่ยโอ้ยเฮียเล่นตานี้เล่นผิดตานี้เล่นผิดอ้าว เล่นผิดเยอะบ้างเล่นผิดเยอะเลยตานี้ กลับมานี่ก่อน กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ กลับมานี่กลับมานี่กลับมานี่ โอเคแล้วก็พุ่งมาตรงนี้จ้าพุ่งมาเลยพุ่งมาเลย พุ่งมา เรามี boost damage อยู่ ไม่ทัน เออ ตี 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 โอเค และนี่ก็ในกรณีที่ โลก <laughs> อันนี้เป็นกรณีที่เห็นปะผู้เสพความตาย ลงมาตอนจังหวะที่บอสวิ่งพอดีแล้วมันโดน ทับหรือว่าไปวิ่งในทางวิ่งของบอส ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 190,000หรือที่จริงเมื่อกี้ไอ้จังหวะ ถ้าเราเลี้ยงดีๆแล้วบอสไม่พุ่งไปทางเนี้ยยังไงก็แตะ 200,000 อยู่ดี การคุมบอสเป็นอะไรที่ สำคัญที่สุดในการ เล่นแล้วกับด่านนี้ โอเคไหม เอาล่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็มากที่สุดยะ คนที่ผ่านทางมาเผื่อผ่านทางมาแล้วแบบมีเทคนิคอะไรมาบอกก็คอมเมนต์กันมาได้ แบ่งปันกันมาได้เพื่อความรุ่งเรืองในสังคมของเรา เพราะว่าสัง community ของ Harry Potter นี้ค่อนข้างจะแบบ so good มากๆ ดีมากๆ community แบบโคตรดี เอาล่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า See you later แล้วเจอกันกับบอสตัวต่อไป